แล้วตอนเด็กๆเนี่ยก็อยากแต่งตัวก็อยากเป็นผู้หญิงสวยเขาบ้างมันก็ ทำไม่ได้อะมันอ้วนๆกลมๆในขณะที่แม่น้องสาวเนี่ย แล้วผมสั้นๆเหมือนกันเขาก็จะเอาผ้าพันคอของแม่ มาพันหัวแล้วก็ทำเป็นผมยาว เอารองเท้าส้นสูงของแม่มาใส่ เราเดินได้ไงวะ สูงแต่เราก็ทำอย่างเขาไม่ได้แต่เขาทำมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยก็คือเป็นของเล่นของเด็กผู้หญิงอะตุ๊กตาอะไรเงี้ยอย่างเสื้อผ้าเนี่ยแต่สมัยก่อนนี่ก็ไม่ค่อยมีสตางค์เพื่อนคุณแม่ก็มีลูกสาวคนเดียวอันนั้นก็เป็นหัวหน้าคุณแม่เขาก็มีฐานะดี พอ พี่เขา ใส่ชุดนี้แล้วตัวเขาสูงขึ้นเขาใส่ไม่ได้กระโปรงมันสั้นเลยเขาก็จะโยนมาให้เรานี่พอเราใส่เสื้อต่อจากเขาเนี่ยเราก็จะอึดอัดเนื่องจากสรีระมันไม่เหมือนกัน เราก็จะเป็นความฝังใจมั้งไอ้เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยเพราะว่าคือเราต้องใช้ของต่อมา คือใช้ของต่อจากพี่เขาทุกอย่างอ่ะ คือเขาก็ช่วยแม่เราประหยัดใช่ไหมก็น้องสาวก็คงคิดมากต่อเขาบอกว่าเขาบ่นเหมือนกันว่าเขาต้องมาใช้ของต่อจากเราเราก็บอก ก็กว่าตัวเองจะใช้ของต่อจากเขาเขาก็ใช้ต่อจากพี่ชายแล้วก็ใช้ต่อจากพี่ผู้หญิงคนนั้น ก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมามันก็ คล้ายๆจะอบอุ่นเพราะว่า พ่อแม่ก็เป็นครอบครัวที่น่ารักนะ พ่อแม่นี่รักกันมาก บางทีก็จะมีคนว่ารักกันมากเกินไปด้วยซ้ำ จนไม่สนใจลูก แต่พ่อเขาก็เคยพูดว่าก็เห็นลูกช่วยเหลือตัวเองได้แล้วโตแล้ว พ่อกับแม่ก็ชวนกันไปเล่นเทนนิสเราก็นั่ง นั่นคือเริ่มเป็นสาวแล้วนะเมื่อไหร่จะกลับมาสักที เขาก็กลับมากินข้าวเสร็จก็เข้านอนในความรู้สึกของเด็กตอนนั้นแต่สิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราขาด ความรักจากเขา แต่จริงๆเขาก็ให้นะแต่เขาให้ในแบบรูปแบบของเขาแต่เราเนี่ยรับรู้ไม่ได้เราถึงได้พยายามออกจากบ้าน วิธีออกจากบ้านเกิดให้เร็วที่สุดก็คือรีบๆแต่งงานแล้วก็ออกไปเลย คือจะเจออะไรข้างหน้าฉันไม่สนใจก็ถึงได้มีแฟนเร็วพอเข้าเรียนปีหนึ่งก็เริ่มมีแฟนเลย แบบ puppy love อ่ะก็ไม่สนใจอะไรนั่นแหละมีไปเรื่อยแต่ก็มีข้อแม้อยู่เหมือนกันนะว่าต้องเก่งกว่าเราเพราะไม่งั้นเขาเอาเราไม่อยู่ คือเป็นคนดื้อรู้ว่าตัวเองเป็นคนดื้อก็เลือกไปเรื่อยอ่ะจนบางทีน้องสาวเคยว่า สวยก็ไม่สวยทำไมมีแฟนตลอด แต่ว่าเวลาเราจะเลือกผู้ชายคนหนึ่งแม่ก็ย้ำนักย้ำหนาว่าหาให้ได้คนอย่างที่พ่อรักแม่ เราก็พยายามหา ว่าเขารักเราอย่างนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็พยายามหาคนดีที่สุดเท่าที่นั่นได้